ว่านโมสามจบพร้อมๆกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมทุกๆท่านตั้งใจ ว่าตามอาตมานะครับ ยักเคพันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
เอตัง
เอตัง
เสตชัตตา
เสตชัตตา
ติชัตตัง
ติชัตตัง
สะปริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อุโปสถาคาเร
อุโปสถาคาเร
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
เสตชัตตา
เสตชัตตา
ติชัตตัสสะ
ติสัตตัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจา
มาตาปิตุอาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเสวตฉัตร พร้อมกับของบริวารนี้ ไว้ณพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวายเสวตฉัตร เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ต้น